สวัสดีครับผม ในวันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่อง รถ Toyota อ่า Prerunner รุ่น E นะฮะ Vigo นะครับผม ถ้าหากใครเจอปัญหาคือเวลาเรา เข้าเกียร์แล้ว เหยียบเหยียบคันคันเลี่ยง เวลาเราปล่อยคันเลี่ยง เสียงมันจะดังกึกกึกอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็เอามาเช็คก็เป็นที่เฟืองตัวกลางมันแตกนะครับผมที่เฟืองตัวรับเกียร์มันนะฮะนี่ฮะตัวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะดึงออกมาให้ดูนะฮะว่าแตกตรงไหนนะครับ อ่าเดี๋ยวจะไปให้ดูนะครับผม นี่มันแตกตรงนี้นะครับนี่ที่ช่างเขาชี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับมันแตกนะครับที่จริงเนี่ยอ้าออกมาเลยนะฮะเกือบจะหลุดแล้วนะครับ แล้วก็รถก็ อ่ากระชากแล้วก็ อาจะสั่นด้วยนะฮะมันเหมือนแบบดึดๆๆๆอย่างนี้ด้วย รถจะไม่แรงด้วยนะครับผม นี่ก็อ่าไปกลึงมานะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับอ่ากลึงมา เฉลี่ยถ้าเรานี่ตัวเก่านะฮะสมมติถ้าเราซื้ออะไหล่มา เปลี่ยนก็จะ หนักกระเป๋าเราหน่อยนะฮะถ้าเราเปลี่ยนอะไหล่มาไปซื้อ ที่ศูนย์มาก็อยู่ราวๆหมื่นแปดแต่ถ้าเรากลึงมาอย่างนี้ก็ รวมค่าแรงทั้งค่ากลึงก็ สี่พัน กว่าบาทนะครับทุกคนหากใครที่เจอปัญหาและที่เหมือนผมกระเป๋าแบนกระเป๋าไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่อยากประหยัดเอาไว้ใช้เงินเวลาในยามจำเป็นนะฮะเราก็ทำแบบนี้เอานะครับแล้วก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็เรา อ่ากำลังจะประกอบและเข้าที่ประกอบไว้ที่เดิมนะฮะนี่นะฮะ เราเดี๋ยว อ่าตอนที่เราประกอบนี่คือเรา นี่นะฮะนี่นะ เราตัดเนี่ยตรงเนี่ยจะให้ดูเนี่ยเขาตัดตัดออกเลยนี่ตัดแล้วก็เขาไปกลึง นี่ฮะกลึงมาอย่างนี้เลยนะครับผม ตัวนี้ตัวเก่านะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็ประกอบใส่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาบอก ลา อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้รถเราก็จะแรงขึ้นอีกเป็น สองสาม เท่าเลยนะฮะ รถแรงขึ้นนิ่งขึ้นนะครับตรงนี้นะครับถ้าหากใครใช้รถไม่ว่าจะรุ่นไหน ยี่ห้ออะไรนะฮะ เราหมั่นเช็คเฟืองตรงนี้นะครับผมถ้าเราอ่า ดูถ้า มันมีรอยแตกร้าวเราก็ดูนะฮะแล้วก็อีกอย่างอาการมันบางทีเราไม่ได้ดูเราก็สังเกตอาการเวลาเราเหยียบคันเร่งแล้วก็เวลาเราปล่อยเสียงมันจะดังแกกแกกนานๆไปมันก็จะดังกึกกึกถ้ากึกกึกแล้วก็ อ่าผลที่ตามมารถเราจะใส่นะฮะใส่พวงมาลัยใส่นะครับ เกียร์ก็ใส่แล้วขับมันจะไม่ไม่สะดวกแล้วก็ไม่แบบไม่ดีเลยนะครับ ทุกคนแล้วก็มันอันตรายต่อคนผู้โดยสารและเรา ด้วยนะฮะทุกคนผมก็มาบอกมีเรื่องราวแค่นี้แหละวันนี้ครับ ถ้าหากใครที่เจอปัญหาและสังเกตอาการเหมือนที่ผมนี่ก็รีบเข้าเช็คและเข้าหาอู่นะฮะแล้วก็ดูด้วยว่าอู่นั้นดีหรือเปล่านะฮะ ถ้านี้ครับถ้าผมเปลี่ยนอันใหม่ก็อยู่ที่อ่าหมื่นแปดหน้าลายนะฮะแต่อันนี้ผมไปเข้าลงกลึงรวมกับค่ามือค่าช่างก็อยู่ที่พันสี่พันกว่าบาท ประหยัดกระเป๋าและใช้ดีเหมือนเดิม ใช้ดีเหมือนของอะไรเหมือนเดิมนะครับ ผมไม่ใช่ว่าผมอ่าของอะไรไม่ดีนะฮะแต่อันนี้ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ประหยัดกระเป๋านะครับ ทุกคนหากใครที่เจออ่า เนี่ยเจอเจอสถานการณ์เหมือนผมนี้นะครับ นี่นะครับผมเราก็จะได้มีเงินเอาไว้ใช้ต่อไปนะครับผมนี่นะครับ ใครที่ใช้รถ มีรถก็ หมั่นสังเกตหมั่นดูว่าเสียงมันดังตรงไหน เออ เป็นยังไง หมั่นสังเกตดูอาการด้วยนะครับ ทุกคนเป็นห่วงทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ